ปรามจับกระบวนการปล่อยเงินกู้นอกระบบเครือข่ายจังหวัดชลบุรีและนนทบุรีซึ่งก็พบว่ามีลูกหนี้กว่า สี่ร้อย ราย มีเงินหมุนเวียนมากกว่า สองล้านบาทค่ะ ผู้ต้องหาทั้ง สิบ คนถูกนำตัวมายังกองบังคับการกองปราบปรามหลังถูกตำรวจจับได้พร้อมของกลางเงินสดเกือบ สามหมื่น บาท พร้อมรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการติดตามทวงหนี้ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่บันทึกข้อมูลลูกหนี้และสัญญาเงินกู้รวม สี่สิบสอง รายการ โดยทั้งหมดเป็นขบวนการเงินกู้รายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและนนทบุรี พลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถผู้บังคับการกองปราบปรามระบุว่าเครือข่ายจังหวัดชลบุรีเป็นเครือข่ายเงินกู้จากจังหวัดอุทัยธานีประกอบกิจการในจังหวัดชลบุรีพัทยาและใกล้เคียงเช่นเดียวกับเครือข่ายในจังหวัดนนทบุรีที่มีพ่อค้ารายใหญ่ในจังหวัดเป็นนายหน้าปล่อยเงินกู้ นอกระบบ โดยจะปล่อยเงินกู้และคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ต่อวันเช่นหากกู้เงินมา หนึ่งหมื่น บาทก็จะถูกหัก สี่ร้อย บาทและก็จะถูกเก็บอีกวันละ สี่ร้อย บาทจำนวน จำนวน สามสิบ วัน ซึ่งหากลูกหนี้รายใดไม่สามารถชำระได้ตามกำหนดก็จะถูกพูดจาข่มขู่หว่านล้อม โดยทั้งสองเครือข่ายนี้ก็มีลูกหนี้รวม สี่ร้อย คน โดยกลุ่มปล่อยเงินกู้นี้จะใช้วิธีการป้องกันไม่ให้ถูกจับคือหลังทำสัญญาเงินกู้เรียบร้อยแล้วก็จะนำสัญญากลับมาบันทึกข้อมูลไว้ในคอมพิวเตอร์หรือสมุดส่วนตัวแล้วก็ทำลายสัญญาที่มีการเขียนขึ้น เบื้องต้นมีเงินหมุนเวียนมากกว่า สองล้านบาท ซึ่งตำรวจจะติดตามรายชื่อลูกหนี้และจะเรียกมาสอบปากคำว่ารายใดที่จ่ายดอกเบี้ยเกินที่กฎหมายกำหนดเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี ส่วนผู้ต้องหาตำรวจแจ้งข้อหาประกอบธุรกิจสินเชื่อบุคคลโดยจัดหาซึ่งเงินทุนให้ผู้อื่นกู้ยืมโดยไม่ได้รับอนุญาตและเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินที่กฎหมายกำหนด